เรื่องราวของ Nazli หญิงสาวร่าเริงผู้รักอิสระ และมีความใฝ่ฝันอยากจะเป็นเจ้าของร้านอาหาร แต่ว่าในตอนนี้เธอนั้นก็กำลังเรียนทำอาหารอยู่ครับ แล้วก็ย้ายออกจากบ้าน มาเช่าห้องอยู่กับน้องสาวและเพื่อนสนิทอีกหนึ่งคน เธอก็เลยต้องขยันทำงานทุกอย่างเพื่อหาเลี้ยงตัวเองและดูแลน้องสาวไปด้วย จนในวันหนึ่งเธอก็ได้รับข้อเสนอสุดพิเศษ จากอาจารย์ให้ไปเป็นเชฟส่วนตัวของเฟริส เศรษฐีหนุ่มรูปหล่อสุดเนียบและ perfect ชายโสดที่สาวๆทั้งประเทศต่างหมายปอง แล้วเรื่องราวจะสนุกขนาดไหน เมื่อนางเอกสาวผู้รักอิสระ ต้องมาเป็นเชฟส่วนตัวให้กับพระเอกสุดเนียบ ไปติดตามรับชมการสปอยกันได้เลยครับกับซีรีส์ตุรกีเรื่องพระจันทร์เต็มดวง พระจันทร์เต็มดวง อี พี หนึ่ง เรื่องราวก็เริ่มมาที่ Nazli หญิงสาวผู้รักอิสระ และก็รักในการทำอาหาร นางเอกของเราในเรื่องนี้ครับ และนางเอกนั้นก็กำลังเรียนทำอาหารอยู่ โดยที่เธอก็ได้ออกมาเช่าห้องอยู่กับฟาโทส ผู้มีความใฝ่ฝันอยากจะเป็นนักออกแบบแฟชั่น เพื่อนสาวคนสนิท รวมไปถึงอสุมาน น้องสาวแท้ๆของเธอด้วย นางเอกก็เลยต้องทำงานและหาเงินดูแลน้องสาวไปพร้อมกัน และในวันนี้ก็กำลังมีคนตามหาคนทำอาหารอยู่ อาจารย์ของเธอก็เลยแนะนำงานนี้มาให้กับนางเอก แต่ว่าเขาก็ยังลังเลครับ เพราะว่ากลัวนางเอกจะรับผิดชอบงานนี้ไม่ได้ แต่ว่านางเอกที่ต้องการเงินครับ เธอก็ได้ขอร้องอาจารย์ให้แนะนำงานนี้ให้กับเธอ อาจารย์ก็เลยยอมใจอ่อนแล้วก็กำชับนางเอกครับ ว่าเธอต้องรับผิดชอบงานนี้ให้ดี อย่าให้เขาต้องเสียหน้าที่เป็นคนแนะนำนางเอกไป นางเอกได้ฟังก็ดีใจครับแล้วก็รับปากอย่างดี ซึ่งหลังจากนั้นนางเอกก็ไปตามที่อยู่ที่อาจารย์ให้มาครับ ซึ่งมันก็เป็นบ้านหลังใหญ่สุดหรู แล้วเธอก็ได้เจอกับ อิกบาล เลขาประจำตัวของนายจ้าง โดยนางเอกก็ถูกจ้างให้ไปเป็นเชฟส่วนตัวของเจ้าของบ้านหลังนี้ และเขาก็เป็นมหาเศรษฐีที่มีชื่อว่าแฟริช นางเอกได้ยินแบบนั้นก็ตกใจครับ แล้วเธอก็คิดว่าเธอจะได้เข้ามาทำงานในครัวกับเชฟคนอื่นๆ ว่าเธอก็หวังจะได้ฝึกฝนฝีมือจากเชฟพวกนั้น แต่ที่ไหนได้เธอต้องมาเป็นเชฟส่วนตัวของเศรษฐีแล้วก็ทำงานคนเดียวด้วย เธอก็เลยบอกไปนะครับว่าเธออาจจะยังไม่พร้อมแล้ว ก็ไม่มีความสามารถประสบการณ์มากพอกับงานนี้ แต่ว่าอีกบ้านก็ได้บอกว่านางเอกเนี่ยเหมาะแล้ว เพราะว่างานนี้เป็นงานพาร์ทไทม์ และนอกจากนั้นเนี่ยนางเอกจะได้รับค่าจ้างด้วย สัปดาห์ละ ห้าร้อย ลีลาตุรกีซึ่งก็ถือว่าสูงมาก ครับสำหรับงานพาร์ทไทม์ในครั้งนี้นางเอก เมื่อได้ฟังตัวเลขก็ถึงกับตาค้างเลยครับ และก็รีบตอบรับงานทันที จากนั้นอีกบานก็ได้พานางเอกไปดูในห้องครัวครับ และก็อธิบายรายละเอียดงานเพิ่ม โดยเฟริดเจ้าของบ้านก็จะออกมาตอน แปดโมงและก็ตอน เก้าโมง และก็มีพนักงานทำความสะอาดมาด้วย นางเอกต้องเข้ามาทำงานก่อนเที่ยง และก็กลับก่อนห้าโมงเย็น เพื่อที่จะได้ไม่ต้องเจอกับเฟริด ซึ่งเขาจะกลับมาตอนหนึ่งทุ่ม ส่วนเมนูอาหารและวัตถุดิบต่างๆ จะถูกจัดเตรียมเอาไว้ให้ในทุกวันแล้ว ห้ามเปลี่ยนแปลงอะไรเด็ดขาด และกฎข้อสุดท้ายก็คือห้ามนางเอกออกนอกพื้นที่ครัวเป็นอันขาด และด้วยความเรื่องมากของเฟริดนี้มันก็ทำให้เชฟหลายคนต้องลาออกกันเป็นแถว และเชฟที่อดทนทำได้นานที่สุดก็แค่เดือนครึ่งเท่านั้น ซึ่งนางเอกก็ใจสู้ครับแล้วก็อยากจะลองของ เธอก็เลยบอกว่าเธอจะลองทำงานนี้ดูสักตั้ง และอีกบานก็ยังพูดทิ้งท้ายไว้นะครับว่าโปรดอย่าแตะต้องอะไรเลยที่อยู่นอกครัวแม้แต่ฝุ่น ซึ่งหลังจากนั้นอีกบานก็ได้ปล่อยนางเอกให้ทำงานไป และนางเอกก็เริ่มต้นบรรเลงทำอาหารอย่างสุดฝีมือ แต่ด้วยนิสัยความรักสนุกและก็ความรักอิสระ นางเอกก็เลยไม่ค่อยอยากจะทำตามคำสั่งเท่าไหร่ครับ เธอก็เลยเดินแอบดูรอบๆบ้านนอกจากในครัว และเธอก็ได้เจอกับรูปชายชราคนหนึ่งกลางบ้าน เธอก็เลยคิดนะครับว่านี่น่าจะเป็นคุณเฟริด แถมเมื่อทำอาหารเสร็จเธอยังแอบเขียนโน้ตเล็กๆติดไว้ด้วยก่อนที่จะกลับ ตัดภาพไปที่ด้านของเฟริดบ้างนะครับ เขานั้นก็เป็นเศรษฐีหนุ่มผู้รักความเป็นระเบียบแล้วก็ความสะอาดอย่างมาก่อ รวมถึงเป็นคนตรงต่อเวลาด้วย พูดง่ายๆก็คือเขาเป็นหนุ่มสุดเนียบที่จะมาเป็นพระเอกของเราในเรื่องนี้นั่นเองครับ ซึ่งในวันนี้เขาก็มีนัดคุยงานโดยนั่งเฮลิคอปเตอร์ส่วนตัวมาด้วย แม้แค่เปิดตัวเนี่ยก็เท่สุดๆแล้ว และหลังจากที่พระเอกทำงานเสร็จเขาก็ได้ขับรถสปอร์ตสุดหรูสีแดงกลับมาที่บ้าน และในวันนี้เขาก็รู้นะครับว่าเป็นวันแรกในการทำงานของเชฟคนใหม่ เขาก็เลยเดินไปสำรวจในห้องครัวและเขาก็เห็นโน้ตเล็กๆของนางเอกที่เขียนเอาไว้ โดยเธอก็ได้ทำซอสเพิ่มไว้ให้อยู่ในตู้เย็นครับ ให้พระเอกเอามาใส่ในอาหารจะทำให้อร่อยขึ้น และด้วยความที่พระเอกเป็นคนเจ้าระเบียบ และก็ไม่ชอบให้ใครทำนอกเหนือคำสั่ง พระเอกก็เลยขยำโน้ตทิ้ง แล้วก็เลยโทรไปหาอีกบานครับ แล้วก็บอกให้ไล่เชฟคนใหม่ออกทันที แต่เมื่อพระเอกได้ลองชิมอาหาร เขากลับพบว่ามันอร่อยมาก จนในวันรุ่งขึ้นพระเอกก็เลยเปลี่ยนใจครับ แล้วก็บอกอิบันว่าไม่ไล่เชฟคนใหม่ออกแล้ว แต่ว่าให้ย้ำหน่อยว่าอย่าเขียนโน้ตให้เขาอีก แถมเขายังไล่คนทำความสะอาดออก แล้วก็บอกกับอิบันว่าให้หาคนทำความสะอาดใหม่มาแทนด้วย ซึ่งหลังจากนั้นนางเอกก็มาทำงานที่บ้านของพระเอกครับ แล้วเธอก็พบว่าอีกบานเพิ่งจะรับแม่บ้านคนใหม่ เธอก็เลยถามนะครับว่าคนเก่าไปไหน อีกบานก็เลยบอกว่าไล่ออกไปแล้ว และอีกบานก็ยังย้ำกับนางเอกอีกนะครับ ว่าอย่าเขียนโน้ตอะไรอีก แค่ทำอาหารแล้วก็กลับบ้านไปแค่นั้น ซึ่งต่อมานางเอกก็ได้เริ่มทำอาหารแล้ว อยู่ๆก็มีเด็กชายตัวน้อยโผล่มาทำให้เธอตกใจครับ พร้อมกับชายคนหนึ่ง และชายคนนั้นก็แนะนำตัวครับว่าเขาคือทาริก ผู้ช่วยและคนขับรถประจำตัวของพระเอก ส่วนเด็กน้อยคนนี้ก็คือบุรุษหลานชายของพระเอก ซึ่งเป็นลูกชายของน้องสาวพระเอกนั่นเองครับ และในวันนี้เขาก็พยายามเข้ามาชวนนางเอกให้ไปเล่นด้วย และดูเหมือนว่าทั้งสองคนจะเข้ากันได้ด้วยดี จากนั้นนางเอกก็ได้ทำอาหารต่อ และในวันนี้เธอก็ไม่เข็ดครับ เธอก็เลยเขียนโน้ตให้พระเอกอีก โดยเธอก็ได้เขียนบอกให้พระเอกเอาซอสพาสต้าที่อยู่ในตู้เย็นมากินด้วย พระเอกที่กลับมาบ้านแล้วเห็นโน้ตเขาก็เลยหงุดหงิดครับ แล้วก็ทิ้งมันโดยที่ไม่สนใจอะไรทั้งสิ้น แต่เมื่อเขาได้ลองเอาซอสพาสต้าออกมากิน เขาก็พบว่ามันอร่อยจริงๆอย่างที่นางเอกบอก และหลังจากนั้นทุกครั้งที่นางเอกมาทำอาหารที่บ้านพระเอก เธอก็มักจะเขียนโน้ตทิ้งเอาไว้ ส่วนพระเอกก็เขียนโน้ตไว้ให้นางเอกบ้างครับ แล้วก็บอกให้เธอเลิกเขียนโน้ตทิ้งไว้ให้เขาสักที มันทิ้งร่องรอยคราบกาวเอาไว้ แต่ว่านางเอกนั้นก็ไม่ฟังครับ ยังเขียนต่อไปอีก และนี่มันก็เลยกลายเป็นเหมือนการพูดคุยกันระหว่างพระเอกกับนางเอก โดยที่ทั้งคู่ก็ยังไม่เคยเจอกันเลยสักครั้ง จากนั้นในวันหนึ่งนางเอกก็ได้เขียนโน้ตเอามาผูกติดไว้กับปลายลูกโป่ง เพื่อที่จะไม่ต้องทิ้งรอยไว้ที่โต๊ะเหมือนกับที่พระเอกต้องการแหม นางเอกก็แสบเหมือนกันนะเนี่ย และในเช้าวันต่อมานางเอกก็มาทำงานที่บ้านพระเอกตามปกติ แต่ว่าเธอก็เห็นแม่บ้านคนใหม่ที่เพิ่งรับเข้ามา โดนไล่ออกอีกแล้วครับ อีกบานก็เลยมาถามกับนางเอกว่าพอจะรู้จักใครที่ทำความสะอาดได้ไหม นางเอกได้ยินแบบนั้นก็เลยปิ๊งไอเดียครับ ก็บอกไปทันทีครับว่าจ้างเธอสิ เธอเนี่ยรู้กฎของบ้านนี้และก็ต้องมาทำอาหารอยู่แล้ว เธอแค่ต้องมาเร็วขึ้นกว่าเดิม เพื่อทำความสะอาดด้วย อีกบานได้ฟังก็คิดว่าดีเหมือนกันนะก็เลยตกลงรับนางเอก ให้ควบตำแหน่งแม่บ้านด้วย นางเอกนั้นก็ดีใจครับที่เธอได้งานเพิ่ม ซึ่งนั่นมันก็แปลว่าเธอจะได้เงินเพิ่มด้วยนั่นเองครับ และในวันนี้เมื่อนางเอกกำลังจะไปเตรียมอาหาร เธอก็เห็นพระเอกทิ้งโน้ตเอาไว้ครับ ว่าวันนี้เขาจะไม่กลับบ้าน ให้นางเอกไม่ต้องเตรียมอาหารให้เขา แล้วกลับบ้านได้เลย นางเอกก็เลยกลับไปก่อน ซึ่งเมื่อนางเอกกลับมาครับก็นั่งคุยกับฟาโทส ซึ่งฟาโทสก็บอกครับว่าตอนนี้น่ามีงานเลี้ยงที่หนึ่ง ต้องการคนไปเสิร์ฟอาหาร ฟาโทสก็เลยชวนนางเอกไปทำด้วย แต่ว่านางเอกก็ไม่ค่อยอยากไปครับ ฟาโทสนั้นก็เลยพยายามขอร้องให้นางเอกไปเป็นเพื่อนหน่อย ซึ่งสุดท้ายแล้วนางเอกก็ตอบตกลงที่จะไปกับฟาโทส ทั้งคู่นั้นก็เลยเตรียมตัวออกไปด้วยกันทันทีครับ และเมื่อไปถึงที่งานนางเอกก็เดินเข้าไปก่อน ส่วนฟาโทสก็เดินเข้าประตูกระจกหมุน และอยู่ๆมอเตอร์ของมันก็เสียซะอย่างนั้นครับ ทำให้เธอถูกขังอยู่ในกระจกพร้อมชายคนหนึ่ง ซึ่งชายคนนั้นก็เห็นความสวยของฟาโทสสะดุดตาเขามากครับ สาวก็เลยเข้าไปทักแล้วก็พูดหยอกล้อกับฟาโทส จนฟาโทสเองนั้นก็รู้สึกเขิน และเมื่อประตูกระจกใช้งานได้ ชายคนนั้นก็เลยเดินมา และให้นำบัตรเอาไว้ ซึ่งชายคนนี้ก็คือเอนจิน เพื่อนสนิทและหุ้นส่วนทางธุรกิจของพระเอก โดยบริษัทของพระเอกนั้นก็ทำงานร่วมกับเอนจิน เพื่อนสนิทของเขาและก็ยังมี เซเนต น้องสาวของเขาที่เป็นแม่ของ บูรุต และก็ เดเมีย สามีของเซเนตอีกด้วย และในตอนนี้พระเอกกับเดเมียก็กำลังคุยกันอยู่ในงานเลี้ยง แล้วอยู่ๆก็มีชายคนหนึ่งเดินเข้ามาทักครับ และชายคนนี้ก็มีชื่อว่าเดนิส เป็นพี่ชายของเดเมียนะครับ และก็ยังเป็นเพื่อนสนิทของพระเอกด้วย เจนิสนั้นก็เป็นนักดนตรีที่ชอบชีวิตอิสระ และในงานเลี้ยงนี้มันก็คืองานเลี้ยงเดียวกันกับที่นางเอกและฟาโทสมาทำงานนั่นเองครับ ซึ่งฟาโทสนั้นก็ตื่นตาตื่นใจอย่างมากที่ได้เห็นบรรดาไฮโซมารวมตัวกัน และเธอก็ได้เห็นเรือยอชต์สุดหรูแล่นเข้ามาจอดเทียบท่า ซึ่งเรือนี้ก็มีชื่อว่าฮาจิโกะ เธอได้ยืนคุยกับนางเอกถึงชื่อเรือลำนี้ครับ จนฟาโทสก็ถูกหัวหน้าเรียกใช้ เดนิสก็เห็นนางเอกเขาก็รู้สึกสะดุดตาเหมือนกันครับ แล้วก็เริ่มสนใจนางเอก เขาได้ยินนางเอกพูดถึงชื่อฮาจิโกะ เขาก็เลยเดินเข้าไปหานางเอกครับ แล้วถามว่าเธอรู้หรือเปล่า ว่าฮาจิโกะแปลว่าอะไร นางเอกนั้นก็มีความรู้ภาษาญี่ปุ่นอยู่แล้ว เพราะว่าเธอก็เรียนภาษาญี่ปุ่นมา เธอก็เลยบอกไปนะครับว่าฮาจิโกะเป็นชื่อหมา แล้วเธอก็เริ่มเล่าเรื่องหมาฮาจิโกะให้กับเดนิสฟังครับ เดนิสนั้นก็ยืนฟังอย่างสนใจและเขาก็อยากจะรู้จักนางเอกมากกว่านี้ เขาก็เลยขอเบอร์นางเอกเอาไว้ แต่ว่านางเอกนั้นก็ไม่ค่อยไว้ใจเขาเท่าไหร่ ก็เลยไม่ยอมให้เบอร์เขา แต่ว่าฟาโทสที่เดินเข้ามาเห็นพอดี เธอก็เลยอาสาเป็นคนให้เบอร์นางเอกกับเดนิสไปแทนครับ แล้วหลังจากนั้นทั้งคู่ก็กลับไปทำงานต่อ โดยที่นางเอกก็ได้ไปเสิร์ฟเครื่องดื่มที่โต๊ะหนึ่งครับ ซึ่งก็คือโต๊ะของพระเอก แต่ว่านางเอกกับพระเอกก็ไม่เคยเจอกันมาก่อน พวกเขาก็เลยไม่รู้จักกันครับ แต่ว่าโชคชะตาเจ้ากรรมก็ทำให้เกิดเรื่องจนได้ เมื่อกำไลข้อมือของนางเอกมันดันไปติดกระดุมที่แขนเสื้อสูทของพระเอกซะอย่างนั้น นางเอกก็ได้ขอโทษครับแล้วก็พยายามจะแกะ พระเอกก็เลยเริ่มหงุดหงิดที่มันออกช้า เขาก็เลยกระชากแขนจนทำให้กำไลข้อมือของนางเอกหลุดกระจายลงบนพื้น นางเอกนั้นก็เลยโมโหมากครับ แล้วก็ต่อว่าพระเอกที่ทำกำไลข้อมือของเธอเสียหาย พระเอกก็เลยบอกไปว่าเดี๋ยวเขาชดใช้ให้ แต่ว่านางเอกนั้นก็ไม่ยอมครับ เพราะมันก็คือของสำคัญที่ฟาโทสนั้นทำให้กับเธอโดยเฉพาะ และฟาโทส เจ้าของกำไรที่เห็นเหตุการณ์เธอก็ได้เข้ามาเคลียร์ โดยพระเอกนั้นก็ต้องจ่ายเงินค่าเสียหายให้กับพวกนางเอกครับ เป็นจำนวนเงินหนึ่งร้อยลีลา แต่พระเอกก็ควักเงินจ่ายให้ไป หนึ่งพัน ลีลาแบบที่ไม่คิด นางเอกก็งงนะครับว่าทำไม ฟาโทสถึงยอมง่ายขนาดนั้น ฟาโทสก็เลยบอกไปนะครับว่าแค่กำไรอันเดียวเอง เดี๋ยวเธอทำให้ใหม่สามอันเลยก็ได้ เพราะว่าเงินที่ได้มามันก็คุ้มกว่ากำไรที่เสียไปตั้งเยอะ และต่อมาเมื่อเสร็จงานทั้งสองคนก็ได้กลับบ้านครับ นางเอกก็เครียดกับค่าใช้จ่ายเดือนนี้ เพราะว่าไหนจะค่าเช่าห้องอีกที่ต้องจ่าย รวมถึงคอร์สเรียนภาษาญี่ปุ่นของเธอด้วย แถมเจ้าอสุมาน้องสาวตัวดีก็ใช้เงินเก่งอีก ฟาโทสก็เลยบอกให้นางเอกเลิกเรียนภาษาญี่ปุ่นเถอะ แต่ว่านางเอกก็บอกนะครับว่าไม่ได้ มันเป็นความใฝ่ฝันของเธอ ฟาโทสก็เลยแนะนำไปว่าทางเดียวที่จะแก้ปัญหานี้ได้ นางเอกต้องมีแฟนรวยๆ นางเอกได้ฟังก็เลยเบะปาก ก็บอกฟาโทสว่าเข้านอนดีกว่า จากนั้นเช้าวันต่อมาเดนิสก็ยังคงคิดถึงแต่เรื่องนางเอกครับ เขาก็เลยโทรหาแล้วก็ชวนให้ออกมาเจอกัน แต่ว่านางเอกก็ยังไม่เชื่อใจครับ แล้วก็ยังไม่รู้จักเขาเธอก็เลยปฏิเสธ ส่วนทางด้านพระเอกในตอนนี้เขาก็ได้ไปกินข้าวกับครอบครัวที่บ้านแม่ครับ โดยปกติแล้วพระเอกก็ไม่ค่อยว่างมาหาแม่เท่าไหร่ เพราะว่าเขาเองก็คิดแต่เรื่องงานเท่านั้น แม่ของเขาก็เลยบอกว่าให้เขาเนี่ยเริ่มคิดหาคนที่อยู่ข้างๆคอยช่วยเขาได้แล้ว แต่ว่าพระเอกนั้นก็ยังไม่เคยคิดถึงเรื่องนี้แม้แต่นิดเดียว ซึ่งหลังจากนั้นนางเอกก็ได้เริ่มมาทำความสะอาดเป็นวันแรก แต่ว่าเธอก็ดันทำเพลินครับจนเลยเวลาที่พระเอกกลับ แถมเธอยังใส่หูฟังทำให้ไม่ได้ยินเสียงรอบข้างด้วย และเมื่อพระเอกเข้ามาเขาก็เลยสงสัยว่าใครเข้ามาในบ้านของเขาตอนนี้ เขาก็เลยคิดว่าเป็นโจรหรือเปล่า ส่วนนางเอกก็คิดว่าโจรเข้ามาเหมือนกันครับ และเมื่อทั้งคู่เจอหน้ากันพระเอกก็เลยถาม ว่าคุณเป็นใครทำไมถึงเข้ามาในนี้ นางเอกก็เลยถามกลับครับ ว่าคุณล่ะเป็นใคร เข้ามาในบ้านของคุณเฟิร์สทำไม พระเอกก็เลยตอบกลับไปนะครับ ว่าก็ผมนี่แหละ เฟริด และนี่ก็บ้านของผม แล้วพระเอกก็นึกขึ้นมาได้ว่านางเอกคือสาวเสิร์ฟในงานเลี้ยงเมื่อวันก่อน เขาเลยถามนางเอกว่าคุณมาทำอะไรที่นี่ นางเอกก็เลยบอกว่าเธอมาเป็นเชฟให้กับพระเอก และก็เป็นแม่บ้านทำความสะอาดด้วย ซึ่งนางเอกก็ได้พยายามขอโทษพระเอกครับ แล้วก็บอกกับพระเอกว่าจะไล่เธอออกก็ได้นะ แต่ว่าเธอจะทำงานให้กับพระเอกต่อจนกว่าพระเอกจะหาคนมาแทนได้ ซึ่งพระเอกก็ตัดสินใจไม่ได้ไล่นางเอกออกนะครับ แต่เขาเพียงแค่บอกกับนางเอกว่า ถ้าเกิดจะทำงานเลยเวลาให้บอกกับอิกบาลก่อน เขาจะได้รู้ว่าใครอยู่ที่บ้านจะได้ไม่ต้องมาตกใจกันอีกแบบนี้ ตัดภาพไปที่เดนิสเขาได้กลับมาที่บ้าน และก็ได้พบกับอัญญาแฟนเก่าของเขา แต่พวกเขาก็มีปัญหาก็เลยเลิกรากันไปก่อนหน้านี้ อัญญาเป็นนักร้อง และเธอก็รักเดนิสมาก เธอก็เลยไม่ยอมตัดใจจากเขาและยังคงมาหาอยู่เสมอ ซึ่งเดนิสเองก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ครับ และก็อยากจะให้เรื่องของเขากับเธอจบลงได้แล้ว แต่ว่าในตอนนี้ อัญญา ก็ไม่มีงานครับ และก็ค่อนข้างเครียด เดนิสก็เลยแอบติดต่อกับคนรู้จัก ก็แนะนำให้รับอัญญาไปร้องเพลงด้วยครับ เมื่ออัญญารู้ว่าได้งานแล้ว เธอก็ดีใจอย่างมาก และก็คิดว่ามันต้องเป็นการช่วยเหลือของเดนิสแน่ๆ แต่เดนิสก็ตอบเลี่ยงๆไปครับ ว่าเขาไม่ได้ช่วยอะไรหรือทำอะไรเลยแม้แต่น้อย อาจกลับมาที่นางเอกนะครับ เธอได้กลับมาที่บ้านแล้วก็เล่าให้กับอสุมานกับฟาโทสฟังนะครับว่าเธอได้เจอกับพระเอก อสุมานกับฟาโทสก็เลยไปค้นหาประวัติของพระเอกครับ แล้วก็พบว่าพระเอกเนี่ยเป็นหนุ่มหล่อที่โสดแล้วก็ร่ำรวยมาก ฟาโทสก็เลยเชียร์ให้นางเอกเนี่ยจับเขาเป็นแฟนซัก ความฝันของเธอจะได้เป็นจริง แต่ว่านางเอกในตอนนี้ก็ไม่ได้คิดแบบนั้นแม้แต่นิดเดียว จากนั้นในวันต่อมานางเอกก็มาทำงานที่บ้านของพระเอกตามปกติครับ และเธอก็ได้เจอกับบูรุต ซึ่งบูรุตก็ดูจะชอบนางเอกมาก เขาก็เลยชวนนางเอกมาเล่นด้วย ซึ่งนางเอกก็เล่นอยู่กับบุรุษนานครับ จนถึงเวลาที่พระเอกนั้นกลับ ซึ่งเมื่อพระเอกกลับมาเห็นนางเอกก็ตกใจมาก เพราะว่าเธอนั้นก็ทำบ้านของเขารกไปหมด จากการที่เล่นอยู่กับบุรุษ พระเอกก็เลยบอกกับนางเอกว่าเธอมีหน้าที่ทำความสะอาดบ้าน และก็เตรียมอาหาร ไม่ใช่มาทำให้บ้านรกแบบนี้ นางเอกนั้นก็น่าจ่อยครับ แล้วก็เดินเข้าไปเพื่อเก็บกวาด บุรุษที่เห็นนางเอกโดนต่อว่าเขาก็เลยมาหานางเอก แล้วก็ขอโทษครับที่ทำให้นางเอกถูกว่าแบบนี้ แล้วก็บอกว่าจริงๆแล้วพระเอกเป็นคนใจดีมากนะ นางเอกนั้นก็เลยขอบคุณบุรุษที่ได้ช่วยปลอบใจเธอในครั้งนี้ ซึ่งหลังจากนั้นพระเอกก็เดินมาชวนบุรุษไปเล่นด้วยครับ แล้วก็บอกกับนางเอกว่าคืนนี้บุรุษจะกินข้าวเย็นกับเขา ให้นางเอกเตรียมอาหารเย็นด้วยได้ไหม นางเอกก็เลยตกลงตามนั้น ซึ่งเมื่อนางเอกทำอาหารเสร็จก็เอามาเสิร์ฟครับ และเธอก็นำไปเปลี่ยนเมนูของพระเอกจากสลัดผักเป็นสลัดเต้าหู้ พระเอกก็เลยถามว่าทำไมถึงเปลี่ยนเมนูของเขา บุรุษก็กลัวว่านางเอกจะโดนต่อว่าอีก เลยบอกไปว่าให้นางเอกเปลี่ยนเมนูวันนี้ แล้วบุรุษก็ชวนนางเอกมานั่งกินข้าวด้วย ซึ่งพระเอกที่แพ้ทางหลานชายก็เลยยอมให้นางเอกมานั่งกินข้าวด้วยครับ และเมื่อกินข้าวเสร็จบุรุษก็เลยขอให้นางเอกอยู่ดูหนังกับเขาและพระเอกต่อ ซึ่งแน่นอนว่าพระเอกปฏิเสธไม่ได้ ในคืนนี้มันก็เลยทำให้ทั้งคู่ได้รู้จักกันมากขึ้น พระเอกก็ได้รู้ว่านางเอกเป็นคนที่รักในการทำอาหารอย่างมาก จากนั้นในวันต่อมานางเอกก็ตื่นขึ้นมาแต่งหน้าแต่เช้าจนฟาโทสก็ถึงกับแซวครับ นางเอกก็เลยบอกว่าที่เธอทาลิปเพราะริมฝีปากเธอแตกต่างหาก ไม่ได้มีอะไรนอกเหนือจากนั้น แล้วหลังจากนั้นนางเอกก็มาทำงานตามปกติ แต่ว่าระหว่างที่เธอทำงานอยู่ อยู่ๆอสุมานก็ดันแวะมาหาเธอซะอย่างนั้น อสุมานก็เลยบอกว่าเธออยากจะมาดูบ้านมหาเศรษฐีสักครั้งในชีวิต นางเอกก็เลยกลัวว่าข้าวของจะเสียหาย เธอเลยบอกให้อุสมานรีบกลับไปซัก แต่อุสมานก็ดันเดินดูรอบบ้านจนขึ้นไปถึงห้องนอนพระเอก และเธอก็ได้เห็นข้าวของเครื่องใช้สุดหรูของพระเอก จนเธอน้ำตาลุกวาวครับแล้วก็อยากได้ แล้วก็ได้หยิบของพระเอกมาหนึ่งชิ้นใส่กระเป๋า ซึ่งหลังจากนั้นนางเอกก็ได้ตามขึ้นมาแล้วก็บอกให้อสุมานน่ะกลับไปได้แล้ว อสุมานก็เลยยอมกลับแล้วก็บอกนะครับ ว่าคืนนี้เธอจะกลับดึกหน่อยนะเพราะว่าจะไปงานวันเกิดของเพื่อนที่บาร์ก่อน โดยหลังจากเลิกงานนางเอกก็ได้กลับมาที่บ้านแล้ว ก็ได้คุยกับฟาโทสครับว่าเธอกังวลเรื่องอสุมานมากกลัวว่าน้องสาวของเธอจะใจแตก ฟาโทสก็เลยชวนให้นางเอกแอบตามไปดูอสุมานที่บาร์ด้วยกันครับ ซึ่งบาร์ที่นี่มันก็เป็นบาร์ของเหล่าไฮโซด้วยและก็เป็นที่รู้กันดีครับว่าผู้หญิงที่มาที่นี่มาเพื่อจับผู้ชายรวยๆทั้งนั้น และเมื่อนางเอกไปถึงก็เห็นอสุมานกำลังนั่งคุยอยู่กับผู้ชายสูงอายุ มันก็เลยทำให้เธอโมโหมาก แล้วก็เลยรีบเดินไปหาครับ ซึ่งในคืนนี้เอนจินก็มาที่นี่ด้วย ทำเอาฟาทศต้องคอยหลบเพราะไม่อยากให้เห็นว่าเธอมาที่นี่ และในระหว่างที่นางเอกเดินไปเธอก็ดันชนเข้ากับเอนจิน นางเอกก็ได้ขอโทษเอนจินแล้วก็มุ่งหน้าไปหาอสุมานต่อ นางเอกได้เข้าไปเรียกอสุมานให้กลับบ้านเดี๋ยวนี้ ซึ่งอสุมานก็รู้สึกเสียหน้า ก็เลยต้องรีบออกมาพร้อมกับนางเอก โดยในระหว่างนั้นเอนจินก็ได้เห็นนางเอก อยู่ร่วมโต๊ะกับอสุมานแล้วก็ผู้ชายอีกคนหนึ่งด้วยครับ และต่อมาเอนจินก็ได้ชวนพระเอกไปร่วมงานเลี้ยงกระชับความสัมพันธ์ระหว่างญี่ปุ่นกับตุรกี ของนายแคทนักธุรกิจชาวญี่ปุ่น ที่ร่วมธุรกิจมากับพระเอกอย่างยาวนานครับ และมันก็บังเอิญที่นางเอกมาทำงานที่งานเลี้ยงนี้ด้วย เพราะว่าอาจารย์สอนญี่ปุ่นของนางเอกก็ได้แนะนำนางเอกให้มาที่นี่เพื่อจะฝึกภาษา และเมื่อพระเอกเห็นนางเอกที่ใส่ชุดราตรีมาอย่างสวยงาม เขานั้นก็ยืนมองแบบไม่ละสายตาเลยครับ ก่อนจะเดินเข้าไปถามนางเอกว่าเธอมาทำไรที่นี่ นางเอกก็บอกนะครับว่านี่มันนอกเวลางานแล้ว เธอไม่จำเป็นต้องบอกพระเอกก็ได้ ซึ่งในระหว่างที่พระเอกกับนางเอกคุยกันอยู่ เอนจินก็ได้ยืนดูอยู่ด้วย ซึ่งหลังจากนั้นฮาทานักธุรกิจคู่แค้นกับพระเอกก็มาที่งานเลี้ยง และเขาก็มาที่นี่เพื่อหวังจะเจรจากับคุณนาคาธานิ ให้เปลี่ยนใจมาร่วมธุรกิจกับบริษัทเขานะครับ และเมื่อฮาคารเข้าไปในงานก็ตรงดิ่งไปหาคุณนาคาธานิ เขาได้พยายามพูดเกลี้ยกล่อมให้คุณนาคาธานิมาร่วมทำธุรกิจกับเขา โดยที่พูดต่อหน้าพระเอกเลยนะครับ แต่ว่านาคาธานิก็ปฏิเสธอย่างสุภาพ ทำเอาฮาคารนั้นก็ถึงกับหน้าแตกกลางวงสนทนาเลยทีเดียว แล้วหลังจากนั้นนางเอกก็ดันซุ่มซ่ามทำเครื่องดื่มหกใส่ภรรยาของคุณนาคาตานิ ผู้ดูแลงานก็เลยรีบเข้ามาต่อว่านางเอกครับ พระเอกก็เลยเข้ามาช่วยนางเอกเอาไว้ โดยบอกนะครับว่านางเอกมากับเขา นางเอกนั้นก็ขอบคุณพระเอกอย่างมาก และก็บอกกับพระเอกว่าเธออยากจะขอโทษภรรยาของคุณ เนคเทน ด้วยตัวของเธอเอง แต่พระเอกก็ได้บอกว่าไม่เป็นไร หลังจากนั้นเอนจินก็ได้เข้ามาถามพระเอก ว่าเขารู้จักกับนางเอกด้วยหรอ พระเอกก็บอกว่าเธอเป็นเชฟส่วนตัวของเขา เอนจินก็เลยบอกไปว่าเขาเจอเธอเมื่อคืนก่อนที่บาร์ และดูเหมือนว่าเธอกำลังสนุกอยู่กับไฮโซผู้ชายซะด้วย โดยหลังจากนั้นนางเอกก็ได้เดินไปขอโทษคุณอาคาตานิกับภรรยา เป็นภาษาญี่ปุ่นครับ ซึ่งมันก็ทำให้ภรรยาของคุณอาคาตานิประทับใจมาก นางเอกก็เลยได้คุยกับคุณอาคาตานิและภรรยาอย่างสนิทสนม จนพระเอกนั้นก็สงสัยนะครับว่าเกิดอะไรขึ้น ภรรยาของคุณอาคาทานินั้นก็เข้าใจผิด คิดว่าพระเอกกับนางเอกเป็นแฟนกัน ก็เลยบอกกับพระเอกไปนะครับ ว่าคุณโชคดีมากนะที่ได้แฟนแบบนี้ แล้วคุณอาคาทานิก็เลยชวนพระเอกกับนางเอกไปเต้นรำด้วย พระเอกก็เลยต้องพานางเอกไปเต้นรำซะอย่างนั้น ซึ่งเมื่อเต้นรำเสร็จดูเหมือนนาคาทานิกับภรรยาจะถูกใจนางเอกอย่างมากครับ ก็เลยชวนพระเอกกับนางเอกไปนั่งดื่มกาแฟคุยกันต่อ พระเอกก็เลยเสนอให้ไปคุยกันที่บ้านของเขาดีกว่า ในคืนนั้น แคทฮอนนีกับภรรยาก็เลยคุยกับนางเอกอย่างสนุกสนาน จนต้องขอตัวกลับ ซึ่งในตอนนี้นางเอกก็เริ่มกลุ่มๆจากเครื่องดื่มในงานแล้วด้วยทำให้เธอเริ่มมึน และเผลอซบไหล่พระเอกโดยที่เธอไม่รู้ตัว พระเอกก็เลยพูดไปว่ากลิ่นของเธอหอมเหมือนดอกมะลิเลยนะ นางเอกเมื่อได้ยินดังนั้นก็เลยได้สติ แล้วเธอก็เลยขอตัวกลับ แต่ว่าก่อนจะกลับพระเอกก็บอกกับนางเอกนะครับ ว่าเธอค้างที่นี่ก็ได้ นางเอกนั้นก็ทำหน้างงครับ พระเอกก็เลยถามนางเอกว่าเธอจะสงสัยทำไม ก็เธอตั้งใจมาที่นี่แล้วก็จะเมาแบบนี้เพื่อหวังจะได้นอนกับเขาไม่ใช่เหรอ นางเอกได้ฟังก็ถึงกับอึ้งกับคำพูดของพระเอกครับ และ อี พี หนึ่งก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ อี พี หนึ่ง นี้ในตอนนี้พระเอกดันเข้าใจผิด คิดว่านางเอกตั้งใจมาทำงานแล้วก็จะเข้าหาเขา เพื่อหวังจะจับผู้ชายรวยๆครับ เพราะว่าพระเอกเองก็ได้ยินเรื่องนางเอกในทางไม่ดีมาจากเอนจิน ซึ่งมันก็ไม่จริงเลยสักนิด แล้วสุดท้ายนางเอกจะตอบพระเอกไปว่ายังไง ก็คงต้องร่วมลุ้นกันต่อใน อี พี หน้านะครับ และถ้าหากเพื่อนๆชอบซีรีส์ตุรกีเรื่องนี้ แล้วอยากจะให้ทำตอนต่อไป คอมเมนต์บอกกันที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ ฝากกดติดตาม กดแชร์ และ subscribe ช่อง YouTube เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ